นี้ครับเขาบอกว่าสปปลาวเดินหน้าพลังงานลมสะหวันนะเขต โครงการ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมกะวัตต์ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โดยที่ท่านสถานกงสุลใหญ่นะครับณแขวงสะหวันนะเขตนะก็มีรายงานนะครับว่าท่านพลโทสุวรเลืองบุญมีรองประธานสภาแห่งชาติลาวพร้อมกับนะท่านกงแก้วมีวรจักรนะครับประธานสภาประชาชนของแขวงสะหวันนะเขตนะและผู้แทนจากหน่วยงานสำคัญของรัฐบาลลาวครับได้แก่กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ากระทรวงโยธาธิการและขนส่งกระทรวงเกษตรได้เข้าเยี่ยมชมโครงการสวรรค์วันวินช์พาวเวอร์นะครับซึ่งเป็นโครงการไฟฟ้าจากพลังงานลมในเขตสะหวันนะเขตครับโครงการสวรรค์วันวินช์พาวเวอร์ครับระยะที่หนึ่งมีแผนติดตั้งกังหันลมทั้งหมด แปดสิบ ต้นในเขตเมืองพินและเมืองนองของแขวงสะหวันนะเขตครับกำลังการผลิตไฟฟ้าของโครงการรวมทั้งสิ้น แปดสิบ ต้นจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมกะวัตต์ครับมูลค่าการลงทุนทั้งหมดในโครงการกว่า เจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐครับระยะเวลาสัมปทานดำเนินการ ยี่สิบห้า ปีในระยะที่หนึ่งครับจะติดตั้ง สี่สิบแปด ต้นบนพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าสาม เฮกตาร์ครับหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่นะโดยความสูงของกังหันลมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรความยาวของใบพัด แปดสิบสาม เมตรครับความเร็วชะโร ความเร็วของลมนะครับเฉลี่ยในพื้นที่โครงการอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า ถึง เจ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาทีครับกำลังผลิตไฟฟ้ารวมของระยะนี้ครับอยู่ที่ สามร้อย เมกะวัตต์นะครับนะอ่ามูลค่าเฉพาะระยะที่หนึ่งครับประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับโดยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้ติดตั้งกันหันกันหันลมแล้วเนี่ยยี่สิบเก้า ต้นครับโครงการมีความคืบหน้าแล้วกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะข่าวนี้ครับก็เป็นข่าวที่ ผมพูดถึงนะฮะที่พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นข่าวที่น่ายินดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เรารู้ว่าสปปลาวเนี่ยตอนนี้เขาเคลมตัวเองนะว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับซึ่งเขาก็ทำโครงการเขื่อนพลังน้ำเยอะละตอนนี้เขาก็ต้องพยายามขยับขยายนะครับเช่นพลังงานแสงอาทิตย์บ้างนะแต่พลังงานแสงอาทิตย์เท่าที่ดูก็ยังไม่เยอะเพราะว่าต้องใช้พื้นที่เยอะมากนะแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่กำลังเป็นสิ่งใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือฟาร์มกังหันลมผลิตไฟฟ้าซึ่งก็เป็นเขื่อนนะครับซึ่งสปปลาวเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีฟาร์มกังหันลมผลิตไฟฟ้าใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะตอนนี้นะครับนะซึ่งก็ เรามาดูกันต่อไปนะครับถึงวิวัฒนาการนะการเคลื่อนตัวของเศรษฐกิจลาวนะว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ไทยณแขวงสะหวันนะเขตครับ โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับ ด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับ แล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะ ในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับ วันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะ ชัดเจนนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้นะ ไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะ ก็จะมีไมค์เดี่ยวนะ ส่วน เจ สิบสอง ก็จะมี สอง ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ